ครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับช่อง TOD Think Channel นะครับ วันนี้เราจะมา รีวิวนี่เลยนะครับ เป็น Buddyfight โคนันนะครับ เป็นของไทยทำเองนะ ก็ ชุดพร้อมเล่น 52 ใบนะครับ วางขายแล้วนะครับ วันนี้ก็ เราจะมารีวิว ถ้าใครอยากจะซื้อก็มาดูได้นะครับ ว่ามันมีการ์ดอะไรบ้างนะ นี่ครับ เป็นกล่องพร้อมเล่น แค่แถมสนามมาด้วยนะครับ แกะมา เดี๋ยวเราไปดูการ์ดข้างในกันเลยนะครับ นี่มีฟอยล์สุ่มหลังกล่องด้วยนะ เห็นนิดหน่อยแหละเป็นกรอบทองนะครับ นี่เป็นเอโดงาวะโคนัน 1 นะครับ เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนาม ใน Final Phase ของเรานะครับ จนจบ turn นี้การ์ดนี้สามารถโจมตีได้ใน Final Phase จากนั้น ประกาศประเภทการ์ด1ใบ1ประเภทจาก นั้นดูการ์ดบนมือคู่แข่งทั้งหมดนะครับ หากมือคู่แข่งมีการ์ดประเภทที่เรากำหนดไว้นะครับ นำการ์ดเข้าช่อง gauge 1ใบ เอ้ย นำการ์ดจาก gauge คู่แข่งนะครับ1ใบ ลง drop แล้วสร้างความเสียหาย1หน่วยนะครับ เป็น buddy ของเรานะครับ ก็จะให้มา5ใบนะครับ 5 โอเค ไฮบาระไอ การ์ด support จากเด็กสาว เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามนะครับ เราสามารถทิ้งการ์ด1ใบบนมือ เพื่อรับพลังชีวิต1หน่วยนะครับ หากเรามี character นักสืบ ในคุณลักษณะนะครับ ได้ จั่วการ์ด1ใบนะครับ ใช้1ครั้ง1 turn ให้กี่ใบ 2ใบ โยชิดะ อายุมิ character ที่มีคำว่านักสืบในคุณลักษณะ power บวก 2,000 นะครับ 2ใบ 3 4 4ใบนะครับ โคจิมะเกนตะ มี move นะครับ ก็เป็นการ์ดธรรมดาเลย ให้มา4ใบนะครับ เอ้ย 2ใบ ต่อไปครับ ซึบูระยะ มิสึฮิโกะ ไม่มีความสามารถนะครับ โมริรัน กำลังใจจากเพื่อนสมัยเด็กเมื่อโคนัน หรือคุโดชินจิ เข้าสู่สนามนำการ์ด1ใบเข้าช่อง gauge นะครับ ได้พลังชีวิต1หน่วยจั่ว1ใบนะครับ ใช้ได้1ครั้งต่อ1 turn นะ แล้วก็ โคนันและ คุโดชินอิจิบนสนามได้ power 5,000 นะครับ การนี้มี penetrate ด้วยนะครับ คุโดชินอิจิ1นะครับ นำโคนันบนสนามไม่เกิน1ใบ กลับขึ้นมือและจ่าย1 gauge ครับ เมื่อเริ่มต้น final phase นำการนี้บนสนามกลับขึ้นมือเพื่อ call โคนันนะครับ ไม่ต้องจ่าย call cost การนี้มี double attack นะครับ อากาสะ ฮิโรชินะครับ call cost จ่าย1 gauge เมื่อการนี้เข้าสู่สนามนำ character ขบวนการนักสืบเยาวชนครับ เมื่อในคุณลักษณะ จาก drop 1ใบขึ้นมือนะครับ มี move นะครับ2ใบ โมริโคโกโร่นะครับ นำการ์ดจากช่อง drop 2ใบเข้าสู่ soul จ่าย2 gauge ครับ มี penetrate move soulguard นะครับ ให้มา นี่ครับ4ใบ เอโดงาวะโคนัน2นะครับ ก็อันที่1เป็นตัวนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็น2อันนี้จะเป็น1นะครับ ดูความสามารถกัน กลับคืนร่างเดิมเมื่อการนี้เข้าสู่สนาม ทิ้งการ์ด1ใบ เพื่อค้นหาคูโดชินิจิ จากกองเราไม่เกิน1ใบ จากนั้นขึ้นมือนะครับ แล้วสับกองการ์ด แล้วก็นำการ์ดเข้าช่อง gauge ใช้ได้1ครั้งต่อ1 turn นะครับ ให้มา2ใบ คูโดชินอิจิ2นะครับ call cost จ่าย1 gauge นำการ์ดบนสุดเข้า soul นะครับ เมื่อการนี้ link attack กับ run นะครับ การนี้ critical +2กับมี soulguard penetrate นะครับ ต่อไปอีเวนต์นะครับ ก็อีเวนต์ก็คือน่าจะเป็นเวทมนต์นะครับ ส่วน character ก็จะเป็น monster นะครับ character ก็จะเอามาแทนคำว่า monster นะครับ นาฬิกายิงเข็มยาสลบนะครับ cast cost จ่าย1 gauge counter ทำลาย character บนสนามคู่แข่งนะครับ หากบนสนามมีโคโกโร่อยู่ครับ ทำลาย การ์ดบนสนาม1ใบ ให้มา4ใบนะครับ เข็มกัดขบวนการนักสืบเยาวชน cast cost จ่าย1 gauge ทิ้งบนมือ1ใบนะครับ ค้นหาขบวนการนักสืบเยาวชนนะครับ ในคุณลักษณะ จากกองการ์ดไม่เกิน2ใบขึ้นมือ ไล่1ครั้งต่อ1 turn 2ใบนะครับ สายรัดกางเกงยืดหดได้ ไล่การนี้เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตี turn คู่แข่งครับ เป็นยกเลิกการโจมตีจากนั้นหากบนสนามมี character นักสืบในคุณลักษณะ2ใบหรือมากกว่า ได้1 gauge นะครับ4ใบ สารท้าจากจอมโจรคิด นำการ์ดจากช่อง gauge คู่แข่ง1ใบลง drop เพื่อนำใบบนสุดจากกองเข้า gauge นะครับและพลังชีวิตเพิ่ม1หน่วย ถ้าคู่แข่ง มี gauge 2ใบหรือน้อยกว่า เราได้จั่ว1ใบนะครับไล่1ครั้งต่อ1 turn ให้มา2ใบ คู่หูเพื่อนสมัยเด็กนะครับ ไล่การนี้ได้เมื่อมี character ที่กำลังต่อสู้อยู่นะครับ เคาน์เตอร์ เลือก character บนสนาม1ใบที่กำลังต่อสู้ ได้ power และ defense 4,000 นะครับ จนจบการต่อสู้นะ และหากที่เลือกคือชินิจิหรือรันเราได้จั่ว1นะครับ ให้มา2ใบ ต่อไปเป็น item กันบ้างครับ รองเท้าเสริมพลังเตะ จ่าย1 gauge โคนันบนสนามได้ power 3,000 defense 3,000 นะครับ เราสั่งการนี้โจมตีได้มีเมื่อมี monster และ character ในช่องกลางนะครับ ต่อไปนะครับ รองเท้าเสริมพลังเตะ Equip Cost จ่าย1 gauge โคนันบนสนามได้รับ power defense 3,000 นะครับ แล้วก็เมื่อ การได้สั่งโจมตี และมี character ในช่องกลางนะครับ เมื่อคนบนสนามจะต้องออกจากสนามด้วยความสามารถของคู่แข่งนะครับ เอาการนี้ลง drop เพื่อให้การนั้นอยู่ต่อนะครับ4ใบ เป็น ไม้ตายมากครับ ไม้ตายก็ใช้คำว่า special นะครับ ลูกเตะเสริมพลังแล้ว ไล่การนี้เมื่อบนสนามมีโคนันอยู่เท่านั้นนะครับ cast cost จ่าย4 gauge สร้างความเสียหาย3หน่วย ความเสียหายไม่สามารถถูกลดลงได้ หากสวมใส่รองเท้าอยู่นะครับ สร้างความเสียหายเป็น5หน่วยแทนครับ ให้มา4ใบนะครับ นั่นก็จะเป็น ยอดนักสืบจิ๋วโคนันนะครับ ใช้การ์ดของยอดนักสืบจิ๋วโคนันได้นะเป็นแฟกนะครับ ทำมาได้สวยอยู่นะครับ แล้วก็ต่อไปก็การ์ดสุ่ม เป็นกรอบทองนะครับ มันจะได้อะไรมาดูกันเลย เป็นเอโดงาวะโคนัน1นะครับ ก็ตัวเดียวกันนี่ใช่ไหมเนี่ย ตัวเดียวกันแต่คนละอาร์ตนะครับ ก็เท่ากับว่าได้โคนัน1มาถึง6ใบนะครับ เป็นกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ